สวัสดีค่ะ ยายดอกเด้อค่ะ ยายดอก ยายดอกชาแนลค่ะ ยายดอกมาเอง มื้อนี้ยายดอกอยากสิออกมาขอบคุณ 28 29 กำลังใจนะคะ เพราะว่าหยังมันเป็นกำลังใจ มีความรู้สึกว่าอยากเฮ็ดต่อ ที่ออกมาเฮ็ดช่องชาแนล อยากที่ออกมาทำเลยนะ จริงๆ เป็นคนชอบทำบุญทำทาน ทำบุญน้อยๆ แต่ทำทานเยอะๆ อยากช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าเรา ยายดอกและครอบครัวก็ไม่ได้คนร่ำรวยค่ะ หาเช้าก็กินหลายวันอยู่ค่ะ แต่ว่าเราก็พอจะมีช่วยเหลือคน เราก็ขอช่วยเท่าที่เราช่วยได้เท่ากำลังของเรา ตอนแรกก็ทำปิดทองหลังพระ บาดที่นี่ก็เลยบ่ปิดละทอง น้องเขาบอกว่าพี่ออกมาสร้างภาพดีๆ อะ ใครจะว่าไงก็ได้ ภาพดีๆ เราสร้างไป ใครจะว่าไงก็ไม่ต้องคิด ใช่ สร้างภาพดีๆ ให้คนดูก็เหมือนที่เราดูภาพคนอื่นดีๆ มีความสุขค่ะ ก็ขอกำลังใจ ใครจะกดไลค์กดแชร์ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ ก็เท่ากับพวกคุณได้ทำบุญร่วมกับเรา เพราะเราไม่รับบริจาคค่ะ เราเอาเงินตัวเองทำเท่าที่เราทำได้ แต่ถ้าเราได้บังเอิญเราฟลุกได้จากช่องนี้ เพราะเริ่มจะมีความกำลังใจค่ะ ก็จะเอามาทำเท่าที่ทำได้ รอติดตามต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆ ทุกๆ ท่านที่เป็นกำลังใจนะคะ และจะทำต่อไป รอดูนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมาก